หัวหน้าคณะทำงานตรวจนิเทศโครงการและติดตามผลการดำเนินงาน โครงการอำเภอบำบัดทุกข์บำรุงสุข แบบบูรณาการอย่างยั่งยืน และโครงการ 1 หมู่บ้านยั่งยืนในพื้นที่จังหวัดลพบุรีค่ะ นายประชาเตรัตน์หัวหน้าคณะทำงานนิเทศโครงการ เป็นประธานตรวจนิเทศโครงการและติดตามผลการดำเนินงานโครงการอำเภอบำบัดทุกข์บำรุงสุข แบบบูรณาการอย่างยั่งยืน และโครงการ 1 ตำบล 1 หมู่บ้านยั่งยืน โดยมีนายอำพลอังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี หัวหน้าส่วนราชการในสังกัดกระทรวงมหาดไทย ในอำเภอทั้ง 11 อำเภอ และภาคีเครือข่ายของอำเภอร่วมให้การต้อนรับ และร่วมชี้แจงผลการดำเนินของโครงการที่ห้องประชุมทานตะวันชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดลพบุรี ซึ่งการตรวจนิเทศงานครั้งนี้เป็นไปเพื่อติดตามกำกับเร่งรัดดูแล ตลอดจนให้คำปรึกษาแนะนำในการขับเคลื่อนโครงการอำเภอบำบัดทุกข์บำรุงสุข แบบบูรณาการอย่างยั่งยืน และโครงการ 1 ตำบล 1 หมู่บ้านเพื่อเฉลิมพระเกียรติโดยให้ในอำเภอทั้ง 11 อำเภอ ได้รายงานผลการขับเคลื่อนการดำเนินงานของโครงการดังกล่าว พร้อมทั้งรายงานปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้นในพื้นที่ หลังจากเสร็จสิ้นการประชุมค่ะ หัวหน้าคณะทำงานนิเทศโครงการ พร้อมคณะได้ลงพื้นที่เยี่ยมชมผลงาน และกิจกรรมของอำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี เพื่อศึกษาตัวอย่างและเหตุปัจจัยแห่งความสำเร็จ เพื่อเป็นข้อมูลให้กับอำเภอทุกอำเภอในจังหวัดลพบุรีต่อไปค่ะ